สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้นะคะเราจะมา reaction เพลงของ โอ้ยเสียงดังมาก
Cortis Color Outside the Line
Yes
เยชื่อเต็มนะ ชื่อเพลงว่าอะไร
อืม
โอเค
Fashions
เราไม่เสียเวลานะคะ เรา reaction เลย
ไปเลยค่ะ
อ่านหรือยัง
อ่ะแล้ว
อ่ะแล้ว
ไป
กอนโฮว่ะ
เฮ้ยคนเราอะ
อืมอุ้ยมาร์ตินว่ะ ลูกใครเนี่ย
ลูกฉันเอง
ลูกฉันไม่ลูกฉัน
เอ้า
ไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินจริง
เรากดผิด เดี๋ยวลำโพงแตก
หล่ออ่ะรออ่ะ
มาแล้วมาแล้วพี่เจมส์
หล่ออ่ะเออดูดูดิดู
เว้ยนี่ซีดีป่ะนี่ซีดีป่ะ
ดูนี่ดูนี่ดูนี่ อันนี้ไม่แน่ใจ น้องล้มด้วย น่ารักมาก
อันนี้วงเหรอ
ใช
ใช่
่ โคตรเท่อะดูดิ
อันนั้นคืออะไร
นั่นมันคืออะไรงูเหรอ
ยานอวกาศมั้งไม่รู้
อ๋อ นึกว่างู
ก่อน
หล่อมาก
ซองฮยอน
พี่เจมส์ค่ะ
เพลงโคตรจะฮิปฮอปอะ
อืม คนละขั้วกับอันนั้นเลยอะไรนะ อันถ้าอันเนี้ย
โก
เออใช่ โอ้
นี่เขาชอบ part นี้มาก และแบบเสียงต่ำๆเสียงต่ำๆอ่ะ
วายเสียงต่ำมาก
คือแบบโคตรมีเสน่ห์อ่ะ
โคตรเฟี้ยว
เออเออเอ้ยอันนี้คือยานเหรอ
อ๋อไออันนั้นแน่เลยไอที่ว่าฉันว่ามันเหมือนงูอ่ะไอที่มันอยู่ตรง
ใช่อยู่ข้างหลังอะอันนั้นแหละ
อืม แต่มันคือยานเหรอ ไม่รู้
วงอะไรเนี่ย ไม่รู้
ฮะ
วงอะไรเนี่ย
คอติส
เพิ่งเดบิวต์เพิ่งเดบิวต์
กี่อาทิตย์แล้วอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ากี่อาทิตย์แล้วร้องได้แล้วอ่ะ
เดบิวต์เมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้ว สองอาทิตย์แต่ทำไปเออมีเพลงมาแล้วประมาณสาม เอ็ม วี เพลงอ่ะโคตรเลิศ
ว่าจบไปแล้ว
ลงมือค่ะ
เอ้ยเมื่อกี้นี้มีการทิ้งทิ้งชื่ออันนี้ด้วย
เป็นโลโก้ที่ เป็นโลโก้ที่คิดถึงมากๆ
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเรารีวิวก่อนว่าแบบเพลงนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ชอบมากแต่ว่าถ้าเต้นยากมากว่าอยากอยากอยากเต้นตามอยู่แต่เต้นไม่ได้
จริงเป็นแนวแบบฮิปฮอปอะฮิปฮอป
ใช่ฮิปฮอปจ๋ามากแบบฉันชอบมากอะไรแบบนี้นะ รู้สึก
แต่เอาจริงเพลงอะเพลงคือเราฟังฟังได้ทีละนิดทีละนิดเพราะว่าเพื่อนในห้องเสียงมันดังในห้องเสียงเรามันดังมันมีเสียงรบกวน
อันนี้ขอขออภัยด้วยนะคะที่แบบเสียงดังมากเพราะว่า ก็อย่างนี้แหละค่ะช่วงแบบเราไม่มีคาบเรียนอะไรเงี้ยก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน
อยู่ใน ใช่ยังไม่เลิกใช่
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมา เราจะมาดูในส่วนของ
มินิคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตนะคะ ล่าสุดก็คือเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะทุกคน
่
เมื่อวานสดๆร้อนๆเลยเหรอ
ใช่เมื่อวานเลยฉันเห็นอยู่
เลิศ
โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ
ไป
มันไลฟ์ในวีเวิร์นะ
ก่อนโฮคือเท่มากอะเท่ระเบิด
ใครนะ
กอนโฮ มาติน
มีอะไรพูดในไมค์นะ มันจะได้ยิน
โอ้
โคตรเท่อะ
อะเฮือเต้นเสร็จหอบชัวร์
ฮอบ
หอบแบบโคตรหอบอะ
แต่แบบเสียง stable มากเลยอะ
เออ
เท่อะ
auto-tune นิดนึงเนาะ
ออโต้จูนทั้งเพลงมั้งน่าจะ
เออ
เพราะว่าในใน เอ็ม วี มันก็ติด auto-tune เนี่ย แต่โคตรเฟี้ยวอะ
โอ
ว้าว
วงให้ม่ใช่ไห
โ
โอ
ม
้
ห
น้อง บี ที เอส เอ้ยหลาน บี ที เอส แต่ว่าเป็นน้องของทีเล็กนะคะ
ใช่
คนหล่อเพ่
อ้ายมันมาแล้วมาแล้ว
อันนี้น้องเราเนี่ยรู้ไหม
ยา
จริงปะ ใช่มีน้องเราสองคนก็คือสองคน
ศูนย์เก้า
เออ
ศูนย์เก้า
นี้
เนี่ย
ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์แปดศูนย์แปดอันนี้ศูนย์ห้า
หน้าคล้ายๆกันเลย
โอ้ท่าเต้นโคตรโหดอ่ะ
วิวสักหน่อยไหม
แนวแนวฮิปฮอป
ไม่ไหวว่ะ ฟิชชั่น
เออเออ
โอ้เท่อะ
โคตรเท่อะ
โอ้ my god หนุ่มตีที่จริงใจเวอร์นั่นน่ะ
ไม่
ว้าว คนนี้ main vocal ป่ะ
นี่เขาเขาไม่รู้ว่าเขามีตำแหน่งไหมไม่รู้ว่ามีตำแหน่งไหมใครรู้คอมเมนต์มาได้นะคะ
หรือยังไม่ อ๋อ
แต่แบบ เป็นวงแรกที่แบบ keep วงขนาดนี้แบบเลือก main ไม่ได้เลยปกติอะถึงแม้ว่าจะ keep วงนะแต่เราก็ยังจะมีแบบมี main อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือเลือก main ยากมากเพราะว่าแบบดีทุกคน
เออ ว้าว
อยากไปคอนเสิร์ตแล้วอ่ะ
อืมไม่เอาเลยคอนเสิร์ต
ทัวร์แล้วเหรอ
ยังยังอัน
ยังโอ้พี่
เออ
นี้มัน
มีเพลงแค่ไม่กี่เพลงเองด้วยยังไงเนี่ย
รีบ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 
รีบอยู่อะ
จบแล้วยัง
จบแล้ว
จริงเหรออ่ะอ๋อใช่
อันนี้มันเต็มเต็มโอเค
นี่
รีวิวรีวิวรีวิวอ่ะนะอ่ะขั้นแรกนะคะแบบความรู้สึกไงสำหรับเพลงนี้ก่อนเอา FaShiOn ก่อน
รู้สึกชอบเพราะว่าส่วนตัวเองก็ชอบฮิปฮอปอยู่แล้วชอบแนวป๊อปอยู่แล้วรู้สึกว่าเจอรู้สึกชอบมากชอบจริงๆอ่ะเป็นอ่าในส่วนตัวคือค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นติ่งวงอื่นๆยากเพราะว่าเนี่ย เป็นติ่งเคป๊อปมาหลายปีแล้วก็ยังไม่ได้แบบชอบขนาดนั้นก็มีแค่ บี ที เอส มี Treasure มี Seventeen แค่เนี้ยนี่เป็นวงแรกเลยที่ยังไม่เดทแต่ฉันชอบมากกับชอบสุดๆไปเลยอะปักปักไว้เลยว่าฉันจะเข้า ติ่งวงนี้ใช่ฉันจะเข้า
ด้อมนี้อาจจะเข้าด้อมนี้
ใช่ฉันชอบชอบสุดๆไปเลยแล้วฉันรู้จัก คน เธอกับฉันใครรู้จักก่อนกัน
ฉันกับเธอเหรอ
อืม
ฉันไม่รู้แต่ว่าฉันอะฉันอะรู้จักตั้งแต่มันมีข่าวว่าจะเดบิวต์แล้วแต่ว่าฉันอะไม่ได้ติ่งคือถ้าถามว่าใครเข้าด้อมไวกว่าต้องเป็นเธอเพราะเธอเข้าด้อมไวกว่าฉันแต่ฉันไม่รู้ว่าใครรู้จักมาก่อนกันคือฉันอะรู้ว่ามันมีแต่ว่าฉันยังไม่ฉันไม่ฉันยังไม่โดนตกไง get feel ไหมแต่ว่าฉันจะโดนตกหลังจากเธออีกทีนึงตอนที่ฉันแบบ
ฉัน
ฉันไป <laughs> ฉันไปดู vlog เขาไงเออที่แบบแล้วฉันก็อุ๊ย ทำไมวงนี้มันแบบมันมีความแบบฟรีสไตล์แล้วก็มีความเขาเรียกว่าไงแบบสมกับคอนเซปต์วงมากๆที่มันคือคอนเซปต์ชื่อว่าชื่อว่าอะไรนะคอนเซปต์
อ่า
ชื่อเต็มอ่ะ
Color Outside the Line ก็
ใช่ก็คือแบบว่าเป็นเป็น season ใหม่ๆที่แบบ
สีสันนอกขอบเขตใช่
มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบเดิมๆอ่ะซึ่งนี่เป็นคนแบบชอบมากแล้วมันได้ความแบบเป็นความ fresh ความแปลกใหม่ความแบบอะไรสดใหม่ของเด็ก generation นี้อะไรอย่างเงี้ยมัน
ถูก
มันหาได้ยากมากแล้วมันเป็น feel แบบชายหนุ่มอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความแบบ มันไม่ได้มีความว่าทุกอย่างจะแบบเป็นแบบ pattern pattern อะไรเงี้ยมันแล้วแต่ว่าน้องๆแล้วแต่แบบสมาชิกในวงว่าเขาจะแบบกำหนดอันนี้ยังไงอะไรประมาณนี้
ดู ในในส่วนที่เราดูไปนะคะ ถ้ามาดูในเครื่องแต่งกายก็คือชอบชอบจริงๆ ก็คือมันมีความเข้ากันในตัวเพลงแล้วก็เท่สุดๆไปเลยอะดูดิ มีใครปักเมนไหมอ๋อไม่ใช่ทั้งเธอเธอทั้งสองคน
เลือกเมนไม่ได้เลือกเมนไม่ได้ได้ทุกคนแบบทุกคนดีมาก
เธอทั้งสองคนอ๋อแต่จะบอกไว้นะคะว่า คนแรกที่พาฉันเข้าด้อมนี้คือกอนโฮค่ะ แล้วตอนนี้ตกตกไปตามๆกันก็จะเป็นซองฮยอน
อ๋อ
แล้วก็ตามด้วยมาตินค่ะ แล้วก็ตอนนี้ หมดแล้วอ๋อ
ครบแล้ว
ใช่ครบแล้ว
อืมเอาอยากถามหน่อยว่าโดนตกจากใครบ้าง
อ่าถ้าเออตั้งแต่ปล่อยตัวมาเลยก็คือภาพแรกที่ปล่อยตัวออกมาตอนที่อยู่ แอล เอ ตอนนั้นอ่ะ ก็เท่าที่เตะตาเลยนะคือเตะตาครั้งแรกเลยคือกอนโฮกับซองฮยอนนั่นคือเตะตาเลยแล้วก็แบบเชี่ย
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็เริ่มไปศึกษาเรื่อยๆว่าเออเขาเป็นใครมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าเออมาจากเป็นหลาน บี ที เอส น้องทีเล็กไงก็เลยรู้สึกชอบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็พาเข้าด้อมนี้มาแล้วนะจ๊ะอ๋อ
ใช่แล้วก็เลย ชวนเพื่อนเข้าด้อม
โอเคค่ะ ก็โดยส่วนตัวนะคะโดนตกแบบ ครั้งแรกแบบเลยจริงๆคือ จริงๆชอบเจมส์ตั้งแต่ไอ้ถ้าพูดตรงๆก็ตั้งแต่ Trainee A แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีข่าวว่าเออจะเดบิวต์อะไรก็ คือเรา support ทุกคนเลยที่อยู่ใน Trainee A อะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้มันก็แบบ หลายคนเขาก็แยกกันย้ายกันไปเติบโตเนาะที่รู้ๆกันแต่ว่าถ้าในวงจริงๆอ่ะโดนตกจากเอ่อ จากซองฮยอน ชื่อซองฮยอนใช่ป่ะเออเออแบบไม่มั่นใจซองฮยอนเป็นความแบบความรู้สึกแบบนี่มันคือชายหนุ่มที่แบบ
ใช่ค่ะ
มีสไตล์เป็นของตัวเองอ่ะเออง่ายๆมันก็เลยโดนตกสังงั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็อย่างหนึ่งนะคือ ดูมินิคอนเสิร์ตมาแล้วคือเมื่อวานเห็นรู้สึกว่าอ่ามาร์ตินคือเก่งมากๆสมกับเป็น
อ๋อ
leader มากๆใช่คือชอบคือมีความเก่งมีความฉลาดในแบบหลายๆด้านการพูดอย่างเงี้ยการแสดงออกเงี้ยคือมาร์ตินแบบ
ใช่ใช่
แสดงออกมาได้ดีมากๆในฐานะของ leader
อันนี้ก็เหมือนกันนี่คือดูนี่ดูคอนเสิร์ตแต่ว่าดูแบบท้ายๆค่ะตรงตรงแฟชั่นอะไรเงี้ยไม่ได้ดูปัดผ่านตลอดเพราะว่าแบบจะเก็บมา reaction กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบดูก็ชื่นชมมาติเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่า เวลาที่มันแบบจะมี dead air อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ปล่อยเขาก็จะพูดตลอดให้แบบแฟนคลับไม่รู้สึกเบื่ออะไรเงี้ยชื่นชมมากๆค่ะ
ถูกค่ะ ด้วยความที่เขายังอายุ
ต่อไปเราจะ
อายุเท่านี้ด้วยประมาณเท่าๆพวกเราก็คือเขามีความแบบว่า เก่งมาก นี่ทุกคนเราให้ดูเลย
ดูอะไรดูอะไร
ให้ดูอ่ะชุดความเท่อาจจะอันนี้ไว้ นี่ เท่มาก
ชอบออฟฟิศ ดีทุกคนแบบ หล่อแล้วก็มี character ไม่ซ้ำกันต่อไปเราจะดูอะไรกันคะ
อ่าเป็นเพลงใหม่ที่ไม่ได้มี เอ็ม วี ก็คือเพลง Joyride
อัดค้างมาอยู่โอเคโอเคโอเค อันนี้คือ first impression ของพวกเราทุกคนนะคะทุกคนมา
ดูดิซองฮยอนคือใช่อ่ะ อันนี้แค่ฟังแค่ดนตรีนะ มันคนละโทนกับเมื่อกี้นี้เลย
อืมอืมคนละ feel
ใช่ เอื้อ oh my god
กอนโฮน่าจะเป็น main vocal นะ เพราะว่าทั้งอ่า FaShion กับเพลงนี้ก็เป็นคนเปิด ทั้งสองเพลงเลย
ก็ถ้าใครรู้ข้อมูลก็คอมเมนต์มาได้นะครับเพราะว่าพวกเราแบบไม่ไม่ได้รู้ขนาดนั้นพวกเราใช้การสังเกตเอาค่ะ
ใช่
เสียงเอกลักษณ์มากเลยอะ
เนี่ยมาติน main rap ชัวร์
เพลง taste กูมาก
เป็นแบบชิวๆอ่ะ สไตล์แบบฟังเรื่อยๆ คือแบบผ่อนคลายได้อ่ะ
อืม
ถูกตรงตัวเลย
เข้าใจคอนเซ็ปต์อยู่ เอาเลย lullaby มา lullaby ฟังนะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะดูแบบมีเนื้อนะคะทุกคน
เอ้ย
เฮ้ยเหมือนเพลง
ไอ้นั่นเลยอะ
เหมือนเพลงอะไรวะ
เบ อะไรวะ
จำชื่อเพลงไม่ได้
แอะ
ผมหอยกูจะไปแปลงผมแผนของเรา
ไม่เหมือนแล้ว
อุ้ยเลิศอ่ะ
ลูกกูต้องบอกกำพร้า
เหมือน lullaby จริงเพลงกล่อมเด็กน้อยนอนอะ
กูสิบ่ ต้องให้ครอบครัวกูที่สุดกูสิบ่ยอมแยกทางแต่กูต้องหาคู่ที่ดี
ไม่ได้ยินละ
มันอยากได้ผัวหรอ มันบอกให้กูหนาที่ไอ้ทางบักแม่นนะ
เอามึงเอาเอากูเอาตรงๆมึงมึงมึงหน้าต่อมึงโคตรลอยเลยเนี่ยไหวผมมึงอ่ะ
หนาเหี้ย
มึงรออยู่ด้วย
แต่กูผมทองเลยว่ะแต่กูผมทองเลย
เอาคนคนรอกับคนสนุกกูเลือกคนสนุกเลย
เออมันยกกับมันกูมาทำ แล้วกูไม่อยู่ยังไงวะ กูก็เป็นจั่งซี้ของกูแต่ ม.หนึ่ง อ่าบ่ดีของกูในมุมมองของกูนะ
กูพวกมัน
กูสูบยาแต่ ม.สามแสดงว่ามึงอยากชอบกูแต่ ม.หนึ่ง
ยากูขี้ยา
เห็นบ่ เห็นบ่
กูมาคนขี่ยา
เห็นบ่
กูสิบอกมันสู่แต่มหนึ่งแล้ว เอา
มันมาคุยอะไรตรงนี้วะ
อันนี้ขำเพื่อนนะเพื่อนกำลังคุยกันอยู่
อืม
มอไหน
เออกะมึงเป็นนะครับปากิ
อ๋อ
คนคุย
อีกนิดหนึ่ง
น่ะก็ไม่ได้บอกว่าบ่เป็นหยัง
เฮ้ยเอาจริง
เพลงสบายๆแบบ
เออจริงเหมือนเปิด
ขับรถชิลๆแบบ
เออใช่เปิดตอนฝนตกยังได้เลยแบบ
เพลงกล่อมนอน ไม่มันคือเพลงกล่อมกล่อมนอนไงมันละระบายอ่ะ
feel feel กับอันเนี้ย เออฮะ
อ่ะมามามาเดี๋ยวเรามารีวิวเพลงนี้กันดีกว่านะคะทุกคน
อ่ะจบละ
ก็สำหรับเพลงนี้นะก็รู้สึกว่า ก็เพราะดีแต่ก็นั่นแหละยังไม่ใช่ taste เท่าไหร่
อ่าเพราะเธอชอบแนวฮิปฮอป
เพราะมัน มันยังช้าไปนิดนึง
อ่า แต่เปิดนอนได้ไหม
แต่ก็ได้นะแต่รู้สึกว่า
เออใช่เปิดกล่อมนอนอะไรอย่างงี้
หรือมันก็เพลงกล่อม
เด็กๆเด็กๆเหรอไม่เพื่อนๆใคร <laughs> ทุกคนเสียงดีมาก
ใช่ เปิดแบบสบาย
เพลงดีมากช้าๆแบบ
ๆเขาเน้นแนวเป็นลายแบบประสานเสียงแล้วคือความลงตัว
อัลบั้มนี้แบบหลายหลายสไตล์แล้วแต่ใครชอบเลยนะมันแล้วแต่ taste อยู่แล้วว่าแบบใครชอบอะไรก็ฟังนะคะทุกคน
ใช่
ต้องมีหลาย taste ให้เลือก
จริงนะอันนี้เพิ่งเปิดออกมาได้แค่
จบยังหนีไปงานศพแล้ว
ห้าเพลงรอดูตอนต่อไปว่าเขาจะปล่อยเพลงอะไรออกมากันบ้าง
ถูกค่ะเราก็จะติดตามไปเรื่อย
แล้วคือตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรแต่ละเพลงแต่ละเพลงที่เขาเรียกว่าไม่เหมือนกันเลย
ๆอืม
แนวแต่ละเพลงไม่เหมือนกันเลย
ถูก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 
ใช่
อันนี้แบบเหมือนเพลงกล่อมเด็กๆนอนแบบติ้งติ้งอะไรแบบ คือมันแบบค่อยๆไปค่อยๆไปอ่ะค่อยๆเล่ามันแบบดีมากโอเคค่ะมาเดี๋ยวเราจบเลยแล้วกัน
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราต้องเลือกว่า ฟังมาเนี่ยมีสามเพลงใช่ไหมมี FaShion มี joyride มี lullaby
อือฮึ อ่าฮะ
ชอบเพลงไหนที่สุดอ่ะ เพราะทำไมทำไมถึงชอบด้วย
แฟชั่นเพราะว่าชอบฮิปฮอปชอบมันมันมันคล้ายๆเพลงนึงก็คือเพลง FE!N ของอ่า Travis Scott อันนั้นชอบมาก ก็เลยอะไรชอบเป็นพิเศษนิดนึง
อืมส่วนตัวชอบ joyride เพราะว่าให้ความแบบ
อ๋อ
ฟังได้เรื่อยๆในการชิลๆอะไรแบบเนี้ยใช่ ก็ส่วนใหญ่ก็จะฟังในแนวนี้ค่อนข้างบ่อยใช่ อือฮึ
ค่ะส่วนตัวชอบแฟชั่นเหมือนกันเพราะว่าเป็นคนชอบฟังแบบอะไรที่มันเป็นฮิปฮอปแล้วก็แบบ beat หนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ชอบแบบช้าๆแต่ฟังได้ทุกเพลงอยู่แล้วเพราะว่าแบบไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
หรือมึงจะให้กูคืนรวดเดียว
ไม่ไหวปะไหนดิมามาดิ
บีดนี่ บี บี เอ็ม หนึ่งร้อย
<laughs> โอเคปิดคลิป
โอเค ก็
พวกเราก็
ขอ
ขอตัวลาไปก่อนนะ
ก่อนจะขอตัวขอฝาก CORTIS ด้วยนะคะ น้องใหม่ของเรานะคะจากอ่า Big Hit Entertainment นะคะ
ถูกต้องค่ะ
น้องของ จี บาย จี หลานของ บี ที เอส นะคะ ก็มีสมาชิกทั้งหมด ห้า คนนะคะ ได้แก่อ่ามาร์ติน พี่เจมส์แล้วก็อ่า
ซองยอนกอนโฮ
ซองฮยอนกอนโฮ แล้วก็อูจุน ฮะ
จูฮุน
จูฮุน
จูน
คนไทยชอบผวน
คนไทยติดผวนเกิน โอเค บ๊ายบาย
บายบาย
ยา เอ้า
สมาชิกโคตรเยอะเลย
อันนี้